อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวดีๆในช่องNAT SKID JAII นะครับ วันนี้เรามองเห็นรถสีแดงสปอร์ตคันหรู ซึ่งมันเหมาะกับคนที่มีศักยภาพเช่นเรา แต่เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ เรายังถึงไปไม่ได้อย่างที่ใจเราฝัน เราทำไมติดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม คนที่ประสบความสำเร็จที่เราเห็นอยู่มากมายบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางศาสนา นักธุรกิจ นักวิชาการ คุณหมอใจดี ที่มีผู้ชมติดตามบนโลกโซเชียล แล้วก็มีเด็กสาวที่เป็นสุดยอดของการไลฟ์ขายของ เห็นไหมครับว่าทุกคนมีที่ไปที่มาที่แตกต่างกัน แต่ล้วนแล้วมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและทำให้ผู้อื่นมีจิตใจหรือยกระดับการประสบความสำเร็จขึ้นมาตามๆกัน ท่านอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นจริงไหมครับ ทุกคนนะครับ ต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการฝึกฝน เพื่อทำให้เรากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เน้นนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ และสุดยอดแห่งการเรียนรู้ เราขอเรียกว่าการเรียนรู้แบบ 4 มิติ การเรียนรู้แบบ 4 มิติประกอบด้วย มิติที่ 1 ความรู้ มิติที่ 2 ทักษะ มิติที่ 3 จิตวิญญาณ และมิติที่ 4 ด้านอารมณ์ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ เพราะทุกคนคุ้นเคยกับ 4 คำเหล่านี้ ขอเริ่มต้นจากเรื่องมิติของความรู้และมิติของทักษะ ในอีกมุมมองหนึ่งของการเรียนรู้แบบ 4 มิติ ผมขอมองเป็นง่ายๆว่าคนเราก็คือต้องมีความฉลาดทางด้านสมองสติปัญญา และมีความฉลาดทางด้านอารมณ์นั่นเองนะครับ ความรู้เอามาจากไหนล่ะครับ ง่ายมากเลยครับ มันก็เป็นพวกทฤษฎีแนวคิดหลักการวิธีการต่างๆ เราก็ไปเรียนในห้องเรียนใช่ไหมครับ ไปลงทะเบียนเรียนหนังสือ หรือจะไปเรียนจากผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ที่เราสนใจจะเรียนทำให้เราได้ความรู้นี้ออกมา ความรู้นี่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะเรียนกี่ปีกี่เดือน แล้วก็จะจบหลักสูตรนั้นนะครับ สมองเราก็จะจดจำความรู้นั้นเอาไว้ใช้ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งคือทักษะนะครับ มันเกิดจากการลงมือปฏิบัติในภาคสนามหรือลงมือทำในหน้างานจริง เช่นการทำอาหารนะครับ เราก็ต้องลงมือทำชิมดูรสชาติไม่อร่อยก็ปรับปรุงนะครับ เหมือนไปทำงานประจำในแต่ละคนนะครับ อย่างเช่นทางด้านวิศวกรรม เราลงมือซ่อมเครื่องจักร เราก็จะรู้ว่าปัญหาเรื่อง มอเตอร์ตัวนี้เสียเนื่องจากอะไรทำไมมันถึงเสีย เราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งมันเกิดจากการได้ลงมือทำจริงๆ ความรู้และทักษะนี้นะครับ มันเป็นความเข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจเลยนะครับ เหมือนเรียนบวกลบตามหลักคณิตศาสตร์ ถ้าเราเข้าใจแล้วมันก็เข้าใจเลย ไปทำงานก็เหมือนกัน เรารู้วิธีการทำงานแล้ว เป็นแล้วก็เป็นเลย ไม่เคยลืมนะครับ ของพวกเนี้ย นี่เป็นเรื่องที่ เราจำเป็นต้องมีความรู้และมีทักษะนั่นเอง ขอยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ความรู้เดี๋ยวนี้ง่ายเลยนะครับ ไป take course เรียนสั้นๆได้ อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนลงทะเบียนเรียนได้เลย เรียนแบบออนไลน์ได้ถูกไหมฮะ อยากเรียนขายของออนไลน์ยังมีสอนเลยนะครับ อยากเรียนทำอาหารเป็นเชฟ ก็สามารถไปเรียนเพิ่มเติมได้ นี่คือความรู้นะครับ อีกด้านหนึ่งมองให้เห็นเป็นภาพง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เราเรียนทางด้านการทหารมา ก็ต้องมามีการฝึกซ้อม ซ้อมรบเพื่อให้เกิด ความชำนาญในหน้างานนะครับ เห็นปัญหา เพื่อที่จะปรับปรุงตามสภาพปัญหาหน้างานได้อย่างถูกต้อง ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทหารต้องซ้อมรบอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เกิด ทักษะมีความพร้อม มีกลยุทธ์ในการรบที่ดีเสมอนะครับ อีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็คือเกี่ยวกับทางการแพทย์ เราสังเกตว่าคุณหมอกว่าจะจบมาเป็น หมอมืออาชีพได้ ต้องฝึกฝนอย่างหนัก ฝึกผ่าตัดกี่เคสกี่เคส ถึงจะได้ความเชี่ยวชาญออกมาเป็นหมอที่ดี พร้อมจะรักษาผู้ป่วยนะครับ เพราะฉะนั้น คนเราจะต้องมีทั้งความรู้และมีทักษะเป็นพื้นฐานเสมอ ก่อนที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในขั้นถัดๆไป สิ่งที่จะบอกว่าเราประสบความสำเร็จในการเรียนทางด้านมิติความรู้หรือมิติทางด้านทักษะง่ายๆนะครับ ก็คือ เราก็จะได้รับปริญญาบัตรได้รับใบประกาศนียบัตรต่างๆ ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมครับ ความรู้มีทักษะเป็นพื้นฐานของการที่จะไปสร้างในสิ่งที่เราต้องการต่อไป ในด้านของความรู้และทักษะ เราต้องเรียนสม่ำเสมอเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็ว การหยุดเรียนรู้ ก็เท่ากับเราจบชีวิตไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ความรู้เดี๋ยวนี้หาง่ายครับ เปิด YouTube มา อย่างเช่น เปิดช่องNAT SKID JAII มา เราก็จะมีความรู้ดีๆ มาแบ่งปันให้กันเสมอครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 2 มิติแรกของ สุดยอดแห่งการเรียนรู้ นั่นก็คือความรู้และทักษะ ความรู้และทักษะเนี่ยนะครับ เหมือนการเรียนหนังสือตามหลักสูตร มันไม่ได้รับประกันนะครับว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราคงเห็นหลายคนนะครับ ที่ เรียนสูง มีทักษะในการทำงานที่ดี แต่ก็ยังต้องทำงานหนัก แล้วก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ ยังไม่ได้วิถีชีวิตอย่างที่ต้องการ เมื่อเราทราบว่าเรามีความรู้และมีทักษะ มันไม่ได้เป็นหลักประกันของความสำเร็จในชีวิตแล้ว เราต้องมาเรียนรู้เพิ่มอีก 2 มิติจริงไหมครับ นั่นก็คือมิติด้านจิตวิญญาณ และมิติด้านอารมณ์ 2 เรื่องนี้ไปติดตามใน EP ต่อไปนะครับ ผมจะมาลงรายละเอียดและสรุปให้ฟังแบบง่ายๆแบบนี้ ผมเชื่อว่าเราได้เกิดมาในหนึ่งชีวิตนี้ เราทุกคนอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงไหมครับ ขอให้เราตั้งใจนะครับ เราทำได้แน่นอน อย่าปล่อยให้ชีวิตเราผ่านไปโดยไร้ค่ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะไม่ล้มเลิก จะมีความเพียรพยายาม นักวิ่ง100 เมตร ไม่มีใครทำสถิติได้ในวันแรกที่ออกวิ่ง จะต้องหมั่นฝึกฝน จนเป็นคนที่สามารถวิ่งได้100 เมตร ในเวลาที่ต่ำกว่า 10 วินาทีได้ จากการวันนี้ขอให้ทุกคนเริ่มค้นหาความต้องการในชีวิต แล้วลงมือเรียนรู้แบบ 4 มิติไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ